ดินสอกดจากแบรนด์ Staedtler นะครับ2ชิ้นนี้ผมซื้อจากมาเลเซียนะครับสั่งมาจากมาเลเซียผ่านแอป นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปใน description และ pin comment ไม่มีกล่องมาให้นะครับเดาว่ามันน่าจะมาเป็นแบบ ชั้นวางดินสอนะแล้วก็ร้านขายเครื่องเขียนในมาเลเซียเขาก็ส่งมาด้วยการใส่ซิปล็อกแบบนี้มา ซึ่งเดี๋ยวซิปล็อกผมก็เอาไปใส่มีดนะครับ reuse ได้ก็ดี เป็นดินสอกดนะครับจากแบรนด์ Staedtler นะคนไทยเรียก Staedtler จริงๆ มันคือ Staedtler นะครับ STAEDTLER Staedtler นะครับก็เป็น ผู้ผลิตดินสอนะครับระดับโลกเลยนะก็คือ มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างในสังคมใน community ทั้งคนที่ใช้งานดินสอในการประกอบอาชีพนะครับอย่างเช่นเขียนแบบวาดภาพนะครับหรือว่าจะเป็นการทำงานด้านกราฟิกต่างๆ รวมถึงนักเรียนนักศึกษา ผมเองก็ใช้ Staedtler นะครับตั้งแต่เด็กแล้วที่เป็นดินสอไม้ด้ามหกเหลี่ยม สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงิน ตูดมีชุบสีดำแล้วก็มีคอล่าสีขาวนะครับ ลองนึกภาพนึกกันออกเนาะผมไม่มีตัวอย่างดินสอเพราะว่าไม่ได้หยิบมานะครับ อันนี้ก็มาในลักษณะเป็นดินสอกดนะครับ หรือว่า mechanical pencil นะครับ ดินสอที่ใช้กลไกในการเลื่อนไส้นั่นเอง ซึ่งจริงๆ เจ้ารุ่นนี้มันมีขนาดของไส้หลายขนาดนะ แต่ผมเลือกมาวันนี้เป็นขนาดไส้ 05 กับ 07 นะครับ 0.5 กับ 0.7 มิลลิเมตร ก็คือ เป็นไส้ขนาดที่นิยมที่สุดแล้วนะครับ 0.5 มันจะมีเล็กกว่านี้ก็ 0.3 0.2 อะไรแบบนี้ 0.4 ก็มี แต่ว่าในซีรีส์นี้ผมไม่มั่นใจว่า Staedtler เขาทำไส้ 0.4 ออกมาไหมทำ 0.3 ออกมาทำแน่นอนนะครับ 0.2 ไม่รู้มีหรือเปล่า เหมือนจะเป็นของ Pentel อย่างเดียว แล้วก็ 0709 อะไรพวกนี้ก็มีมาด้วยนะ แต่ผมสั่งมาแค่ 05 กับ 07 นะครับผม เรามาดูกันที่เจ้าดินสอคู่นี้เลยนะครับ เหมือนกันเพียงแต่ต่างกันที่ไส้เท่านั้นนะครับ ราคาด้ามหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาท 300 ปลายปลายถึง 400 กลางๆ ประมาณนั้นนะครับ ราคาผมไม่มั่นใจจำไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามีภาษีมีค่าส่งมีอะไรนะครับ คูปองส่วนลดอะไรนั่นนู่นนี่ 390 บาทอะไรประมาณนี้หรือว่า 460 บาทอะไรทำนองนี้นะครับมาดูกันเลยในการออกแบบของเจ้ารุ่นนี้กันนะครับ เจ้า 2 เล่มนี้ 2 ด้ามนี้มันก็เหมือนกันแหละ ต่างกันแค่ไส้มันต่างกัน น้ำหนักต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าตัวไส้หนากว่า มันก็ต้องหนักกว่าหน่อยหนึ่งแล้วมันมีไส้มาเยอะกว่านะครับ ด้ามหนึ่งเล่มหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 กรัมแล้วกัน 9 กรัม 10 กรัมประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นขนาดน้ำหนักของดินสอกดที่ ก็ปกตินะครับ ไม่ได้หนักมากไม่ได้เบามาก แล้วก็ตัว body ของทั้ง 2 ตัวนี้เป็นวัสดุพลาสติกประเภท glass filled nylon หรือเรซินหรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่ส่วนที่เป็น grip section ตรงนี้นะครับเขาจะใช้วัสดุที่เป็น ยางสังเคราะห์นะครับ เป็นยางที่มีความยืดหยุ่นเล็กน้อย และมีความแน่นเล็กน้อยนะครับ คล้ายๆกับด้ามอุปกรณ์ช่างด้ามไขควงอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าด้ามจับกระเป๋าถือกระเป๋าสะพาย หรือว่ากระเป๋าลากอะไรพวกนี้แข็งๆแน่นๆหน่อยเนาะถ้าลองสังเกตดูนะครับ มันก็จะมีความ แน่นๆแข็งๆ ซึ่งทำให้เวลาจับใช้งานเนี่ยมันไม่ลื่นนะ เพราะสังเกตดูดีๆว่าบริเวณ grip นะครับเขาจะมีร่องด้วยนะครับ ไม่ได้ทำแค่เป็นลายกันลื่นอย่างเดียว เป็นร่องลึกลงไปนะ แล้วร่องเนี้ยเวลาเราบีบนิ้วลงไปนะครับ เนื้อเราก็จะลงไปในร่องนี้นะครับ ผมลองบีบลงไปเห็นไหม นิ้วผมเป็นรอยเลยเห็นไหมถ้าบีบแน่นๆ แต่ถ้าบีบไม่แน่นมันก็ไม่เป็นรอยนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันจะเพิ่ม การ grip นะครับ ประสิทธิภาพในการจับถือเนี่ยได้มากขึ้นเป็นลายแบบยาวสลับสั้นไขว้กันไปตลอดนะครับ แล้วก็บริเวณหัว pipe นะครับ มีลักษณะคือเป็นท่อยืดออกมาทำให้ขีดเส้นนะครับ หรือว่าวาดรูปเขียนแบบเนี่ยได้ง่ายไหมบรรทัดหรือว่ามือเราไม่บัง เพราะมันยื่นใกล้ๆกันกับจุดที่เราขีดนะครับ ยื่นออกมาประมาณน่าจะประมาณ 4 มิลได้มั้งนะครับ เป็นหัวผอมๆ ส่งเลดหรือส่งหัวไส้ออกมา แต่หัวมันหดกลับเข้าไปไม่ได้ ตรงนี้เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ จนถึงคอตรงนี้เลย แล้วก็ด้านในก็จะเป็นท่อส่งตัวไส้ออกมานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น indicator หรือเป็นเกรด indicator นะครับ เป็นตัวบอกถึงเกรดของไส้ที่เราใส่เข้าไป ซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ย บางทีบางคนเขาก็ใส่ไส้ HB บ้างนะครับ ใส่แบบ 2B 4B หรือเข้มกว่านั้นบ้าง อยากจะรู้ว่าด้ามเนี้ยมันใส่ไส้อะไรไว้เวลาเราใช้เราก็แค่ตั้ง indicator นะครับ ง่ายๆด้วยการหมุนหัวออกเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตัวท่อมันคลาย จากนั้นก็ ขยับนะครับตัวเกรดเนี่ย เลื่อนได้นะครับ เราก็จะเลื่อนได้ว่าเป็น B เป็น 2B นะครับ 3H 2H อะไรก็เลื่อนไปนะครับ ไอ้พวก H นี่คือ hard นะ ก็คือแข็งแต่ไม่ค่อยดำ F นี่คือ fine นะครับ HB ก็เป็นเกรดทั่วๆไปนะครับ B ก็คือ black ประมาณเนี้ยก็คือ ดำขึ้นแต่แข็งน้อยลง พอได้เสร็จก็แค่หมุนกลับแค่นี้มันก็จะล็อกหนีบอยู่นะครับ เราจับตรงนี้เขียนเราก็ตะแคงมองเห็นแล้วนะว่าเป็น HB ด้ามนี้อาจจะมีหลายๆด้ามเหมือนกันวางอยู่รวมๆกัน เราก็หยิบผิดหยิบถูกอะไรเงี้ยก็หงายดูสักหน่อยอ๋อ HB อันนี้เป็นอันอื่นอะไรเงี้ยก็เขียนไปนะครับ ส่วนท่อตรงที่เป็น เลยกริปมาตรงนี้จะเป็นสีเทาๆดำๆนะถ้าลองสังเกตดูทำสีมาแบบเนียนๆเลย แล้วก็สีเขาจะเป็นสีที่มีความเป็นเมทัลลิกหน่อยๆนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์เป็นเหมือนหัวเสื้อเกราะนะครับ นักรบหรือว่าอะไรไม่รู้สปาร์ตันหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็น STAEDTLER นะ STAEDTLER STAEDTLER นะครับ รหัสชื่อรุ่นคือ 92515-07 นะครับ 07 ก็คือไส้ 0.7 มม นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น 05 ก็คือเป็น 0.5 มม มันน่าจะมี 03 นะครับ มี 09 อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับ ส่วน 925-15 ก็เป็นเวอร์ชัน925 นี่เป็นซีรีส์ทั้งหมด 15 หรือว่า 15 เนี่ยจะเป็นซีรีส์เวอร์ชันที่ย่อยออกมาจาก 925 เดิม มันจะเป็นด้ามเรซินพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาอะไรเงี้ย ถ้าเป็น 35 ก็จะเป็นโลหะ ส่วนคลิปนะครับ แม้ว่าตัวด้ามจะเป็นพลาสติกแกนข้างในก็ด้วยคลิปเป็นยาง หัวเป็นเหล็กตรงนี้นะครับ ซึ่งแข็งแรง แต่ตัวคลิปยังเป็นคลิปที่เป็นโลหะนะครับ ซึ่งใจดีมากนะให้คลิปโลหะมา มันก็ทนทานแน่นหนา สังเกตดูว่าบริเวณตรงท้ายตรงนี้จะมีการออกแบบมาผอมแล้วมาบวมตรงปลายนะครับทำให้เวลาหนีบเข้าไปในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อมันอยู่ได้แน่นนะครับ แล้วก็ตัวคลิกสวิตช์ด้านท้ายเนี่ยจะบอกถึงไส้ของดินสอนะครับเวลาเราเสียบไว้ในกล่องหรือว่าวางไว้เนี่ยเราจะมองสังเกตตรงท้ายตรงนี้ได้เลยว่าด้ามเนี้ยมันเป็นไส้ขนาดอะไรนะครับ เราก็หยิบมาใช้ได้นี่คือ 07 ก็คือจุด7นะครับจุด5ก็ชัดเจน ส่วนการ service เปลี่ยนไส้ก็คือดึงตัวฝาครอบท้ายที่มีรูแบบนี้ออก ดึงตัวยางลบพร้อมกับตัวไกด์ในการเคลียร์ท่อนะครับสำหรับแยงด้านหน้านะครับ เวลามันตัน แล้วก็นำไส้ใหม่ใส่เข้าไป จากนั้นก็ ปิดตัวจุกนี้กลับไปนะครับ ไอ้ลวดที่เขาให้มาตะเกียเข็มนะครับ มันเอาไว้เคลียร์ท่อในกรณีที่ท่อมันเกิดไส้หักคาในแล้วมีปัญหาเรื่องกดไม่ออกนะก็คือใช้แย่ออกนะจากทางด้านหน้านั่นเอง ส่วนกลไกการคลิกก็ทำได้ง่ายด้วยการคลิกปกติเลยนะครับ ไส้ก็จะยืดออกมาตามระยะที่เรากดเลื่อนนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก 07 นี่คือไส้หนามาก ส่วน 05 ไส้เขาก็จะเล็กๆครับ เนี่ยออกมาทีละหน่อยทีละหน่อย เหมือนไส้จะหักแล้วด้วยนะอันนี้ ไม่ค่อยออก ผมเดาว่าหักแล้วหักจริงด้วยนะครับ ก็ทิ้งไปครับ มันให้ไส้มาหลายอันแหละเนาะ เนี่ยกดก็ออกมาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเขียนดูแล้วกันว่า เจ้าตัวนี้เขา เป็นยังไงบ้างนะครับ ลองดู ผมกดดินสอมา 2 คลิกแล้วกันนะ ผมชอบกด 2 คลิก 1 2 ตัวนี้จะเป็น 07 นะครับผม ไส้ก็จะเป็น HB แหละเนาะ แล้วก็มีความเข้มกลางๆนะครับ ความคมของเส้นก็โอเคนะครับ grip section หรือว่าตัว grip ที่บริเวณจับเนี่ย เราก็สามารถจะ pinching จากบางคนจับแบบนี้ บางคนจับ 3 นิ้ว บางคนก็จับ 4 นิ้ว บางคนกำแบบนี้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ เขียนได้สะดวก ผมชอบเส้นหนาๆนะ07 05 พวกนี้นะครับ ใช้วาดภาพได้นะ ราคา 300 กว่าบาท 300 ปลายๆนะครับ ก็ไม่ได้แพงจนซื้อไม่ได้หรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็ เนื่องจากตัว body เป็นเรซินพลาสติกด้วย มันก็น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะครับ ไม่เมื่อยมือมากเนี่ยก็จะมีรหัสอยู่ 925 15 นะครับ ขีด 07 กับ 05 ถ้าเป็นไส้ไซส์อื่นก็ 03 09 อะไรอย่างเงี้ยตามลำดับไป นะครับ เป็นดินสอกดสำหรับนักศึกษาแล้วก็คนที่จริงจังกับการเขียน น้ำหนักเบาครับเก็บยางกันลื่นนะประมาณนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.